ตึกของเราเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่สิบแปด ชั้นนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงนะครับ จะเที่ยงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ย ยังไม่แดดเลยนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ ที่จอดรถนะครับจะเป็นที่จอดรถชั้นใต้ดินนะจะมีทางลงอยู่สองทางนะครับ คือทางตรงโน้นกับทาง ตรงนี้นะครับอ่าอ่าลงไปชั้นใต้ดินแบบนั้นนะครับครับ จะมีจุดที่ให้ขึ้นมา สอง จุดนะครับ ก็คือจุดเมื่อกี้นี้นะครับที่เป็นห้องฟิตเนสนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีซาวน่าอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงนะครับ จะเที่ยงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ย ยังไม่แดดเลยนะครับ คือเพื่อนๆสามารถออกกำลังกายหรือวิ่งจ็อกกิ้งในโครงการได้นะครับ นะคือได้ถึงบ่ายนะครับ โซนของสระว่ายน้ำฟิตเนสเนี่ยหรือว่าเป็นลู่วิ่งหรือว่าลานกิจกรรมตรงนี้นะครับ ออยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วตึกของเราเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่สิบแปด ชั้นนะครับ เพื่อนๆดู